ตึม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 
ทำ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 
สวัสดีครับผมชาลิเวอร์นะคะ
ชาว สวัสดีครับอยู่กับผมชาวเดอร์นะครับ
ชาลิเวอร์ เปลี่ยนชื่อเหรอเปลี่ยนชื่อช่องเหรอดีใจด้วยนะ
บ้า บ้า
ผมจะยึดช่องคุณได้ไหม
สวัสดีครับอยู่กับผมชาลิเฟอร์เนี่ยมันต้องอย่างนี้
กับคนเออเออคนหนึ่งฮะ
กับคน เฮ้ย มือมหัศจรรย์มือเปล่าทุบหินแตก อันนี้อะไรเนี่ย โต๊ะช่างฝีมือเปล่าใช้ร่วมกับค้อนเพื่อสร้างเพื่ออัปเกรดคุณภาพนี่คราฟมาเลย
อ๋อมันมันค้าอย่างอื่นได้ด้วยไงค้าของเยอะ
คราฟมาแล้วเอามาตั้งไว้ในบ้าน เรียกว่าบ้านได้หรือเปล่าวะ
ทำ
เฮ้ย
โอ้บ่าย
โอ้โหดนตรี อ่าต้องเจาะเหมืองลงไปข้างล่าง ต้องทำเป็นเหมืองลงไปข้างล่าง อีบอนสรอย แต่ว่าอะไรวะ
ป้าใครใคร
ว้าว ตอนนี้ ไฟไหม้กระโปรงอุ้ย ไฟไหม้กระโปรง ว้า
ขโมย เอ๊ะ ไม่จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้ว
ท่อง
รู้ตัวไหมว่าจะตายอ้า
เหลือดาวเดียวแล้วไม่ต้องเลย ทั้งตัวเหลือดาวเดียวแล้วเนี่ย
ข้ามมา
อืม
ขอโทษครับ
เจ็ดตัวแสบ
แกตัวแสบ งั้นเหรอ เอะอะ โออะ
ไม่ต้องพูด
<laughs> ไม่ต้องพูดเออเคสปิดไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย บ้า โอเอโอเอไม่ต้องน้อยใจ
อะไรอ่ะ เขาคือใครอ่ะ ไม่ไม่ไม่กอเหล็กด้วยอ่ะ เขากอเหล็กอ่ะแต่เขาไม่ให้กอเหล็กมา เนี่ย
คนงกแย่แย่แย่
ใครงกวะ
เอ้าไม่ให้เหล็กมีเหล็กแต่ไม่ให้เหล็ก เนี่ยพี่ต้องขุดลงมา
มันดูสุกไปไหมอ่ะ
ต้องขุดลงมาเพื่อหาแร่นี่ทำเป็นเหมืองในบ้านเลย
อันนี้มันดูสุกไปปะเนี่ย
จะได้
ขุดลงมาหน่อยอะ
จะแค่จะแก้ไขอะไรก็แก้ ตอนนี้พี่กำลังหาแร่
เราจะเอารั้วมาวาง
<laughs> เฮ้ยทำไมมันดูเข้ากันอย่างนั้นวะ จะแก้แล้วก็แก้พี่กำลังหาแร่
ฮะ ก็เข้าดิ ดูดูเท่ไหม
อะไรเท่
ทำ ดูดูดีไหม
ไม่เท่หรอกพี่เนี่ยแหละเท่แล้ว
แหละ แหละ มันได้นะเนี่ย
เออสวยอยู่ ใช้คำว่า
เอาลงมาวางแบบปิดตรงนี้หมดเลยอ่ะจะได้มีแสง
ใช้ ใช้คำว่าสวยอยู่
ไม่ต้องคับกระจก ก็ได้แหละ
ใช้คำว่าสวยอยู่นะครับ
สวยอยู่แปลว่าอะไรไม่สวย
<laughs> สวย มั้ง
มั้ง
<laughs> ใครที่ก็มาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วย เฮ้ยของพังต้องครับใหม่
กดไลค์ได้ไหมถ้าเข้ามาดูแล้ว
เข้ามาดูก็กดไลค์ให้กับคนปั๊มปั๊มเป๋อๆในนี้เพื่อจะได้มีกำลังใจในการเล่น
โอ้โห สักพัก
อะไร พี่พูดอะไรแปลกจากความจริงหรือเปล่า
แปลกทุกอย่างให้พี่
<laughs> ถ้าพี่พูดที่แปลกทุกอย่างคือ ไม่มีอะไรแปลกเลยเนี่ยมีแต่ความจริงทั้งนั้น
ใช่ไม่ใช่คนป้องกันกด
พัมพัมใส่
น้ำทะลักเข้ามาในบ้านอ่ะ
เฮ้ย อุดดิ
แล้ว
น้ำทะลักเข้ามาในบ้าน
อะไรอ่ะ
น้ำท่วมบ้านนอนไม่ได้ต้องนอนต้องนั่งตกปลาบนเตียง
ไม่เราต้องสวดมนต์
สวดมนต์ สวดมนต์ไล่น้ำสวดมนต์ไล่อุทกภัย
ใช่เหมือนที่ลุงคนหนึ่งเขาทำ
เหมือนลุงคนหนึ่งเขาทำ
ใช่เพราะแม่ก็บ่นอยู่ว่าลุงเขาจะเขาไม่ทำอะไรเลยเขาเขาหมดแต่ให้สวดมนต์สวดมนต์น่ารำคาญ
โควิดมาก็สวดมนต์ไล่โควิด ไฟไหม้ก็สวดมนต์ไล่ไฟป่า อุทกภัยมาสวดมนต์ไล่อุทกภัย
แม่บอกว่า
แผ่นดินไหวก็สวดมนต์ให้แผ่นดินไหวหาย
อย่าไปยุ่งกับ แม่บอกว่า
อื
คน
ม
คนนั้นเป็นคนไม่ดีอย่าไปยุ่ง
ลุงเขาโหดจริงๆแก้ปัญหาได้ทุกอย่างด้วยไสยศาสตร์ เป็นคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ปะเนี่ย
ไม่ไม่เชื่อแต่ต้องไป
เฮ้อ ต้นของนี้ ไปเล่นหาแมปผีเล่น
เชื่อแต่กลัวผีอะทำไม
<laughs> ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่กลัวผี
ใช่ใช่กลัวผีแล้วปิด
แม่งเอ้ยไม่มีอาหารกิน นอนพักเดี๋ยวก็อิ่มเนาะ
ไม่
<laughs> นอนพักเดี๋ยวก็อิ่ม
มาเอา
มันก็สนใจมากินปูอัดเปล่านี่พี่มีชิ้นหนึ่งสนใจจะแบ่งให้ ไม่เอาปูอัดเหรอ
แต่
เนี่ยตั้งแต่ขุดมาเจอแต่ถ่านยังไม่เจอเหล็กเลย เป็นคนเอาถ่านอยู่นะ <laughs> ก็เจอแต่ถ่านอะ ด้วยโลกแห่งวิทยาศาสตร์ที่เป็นไปได้ ฟ้าวพี่เจอ เออ ว้ายกากาก อะไรวะเนี่ย เจออะไรเนี่ย อืม โลหะผสมทองแดง โอเค ได้อยู่ แต่ต้องเก็บมามากกว่านี้ ในเวลาเผาแร่ ได้รับหิน เผาเหล็กก่อน ใส่ถ่านลงไป ผลิตไงวะ ทอดมานี่ ไม่ไร ครับ ฮึม
กลับมาแล้ว ทำไร
เผา ตอนนี้ต้องการ เราเรียกว่า
จะเผาอะไรกันแน่ แน่
ไอ้นี่ต้องใช้อะไรเผาวะเนี่ย
กระจกกันเหรอ
เพราะว่าเตาอันนี้มันเผาไม่ได้ไม่ อันนี้แร่เหล็กแบบ เหล็กเลยไม่ใช่โลหะผสมทองแดง
บอกภาษาอะไรวันเสาร์ไม่ได้หยุด
โอ้ยเสียงใคร
แม่
ได้แท่งทองแดง แท่งทองแดงก็พอได้อยู่ มาคราฟก่อนมา ต้องตีเป็นข้าวของอุปกรณ์ ต้องทำ pickaxe ว่ามีแร่ที่ต้องการขุด
ทำ ที่ขุดมาขุดอันนี้หน่อย ทำมาแล้วมาขุดอันนี้หน่อยสองอัน
ไหนขุดอะไร ถอยหน่อย
แล้วหินที่เผาแล้วของผมหายไปไหน
ผมเอามาแล้วครับ <laughs> ใน
เอามา ก็มาต่อแล้วเนี่ย
ไล่ ไล่ แดง สิ่งนิดที่
เอานั้นอ่ะเอาไอ้ที่ได้มามาต่อตรงนี้ เนี่ย
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาไอเหล็กอะมาต่อตอนนี้
เอา อันนี้ต้องการให้เป็นเหลี่ยมใช่ไหม
เอาเหล็กอะมาเออนั่นแหละ
ทำให้เป็นเหลี่ยมเหรอเนี่ย มีตาเดียวลอยอยู่นอกบ้าน
นอนดีกว่า
คงตึงตึงตึง
เราจะมากินข้าวในใน
ตึง
เราจะมากินข้าวตอนที่นายแคทกินตลอดดีกว่า
ว้านี่คือวิถีชีวิตประจำวันตอนเข้ามาแคส
เราเป็นคนชิวๆอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
จะดันทำไมเล่าไงเออ จะดันทำไม
จะลงไป กูมี monster ไม่ลงแล้ว
ขุดอยู่ ขุดอยู่รีบไป
ทำไมมันไม่เหมือนไมค์ครับอะแกล้งเพื่อนไม่ได้เนี่ย
แกล้งอะไร
แบบเอาทรายไว้บนหัวเอาตุ้มตกลง
เฮ้ยนี่ความคิดใช่ไหม
ฮะ
โอ้โหความคิดจะฆ่ากันแล้ว
แน่นอน ผมตัวผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะผมชอบวางแผนฆ่าเพื่อนอ่ะ
อยู่ก็อยู่บ้านหลังเดียวกันยังจะฆ่ากันคนอะไร
ผมเอาน้ำเข้าบ้านได้ไหมฮะ ได้หลักฟิสิกส์อีกแล้วอ่ะดูดิ
ไรหลับ <laughs> อะไรวะเนี่ย
มานี่ ขึ้นมาดูอ่ะ
จังจังจัง
ขึ้นมาดูเอาไงถ้าไม่ขึ้นมาดูจะล่อตัวระเบิดลงไปอ่ะ
เฮ้ย กำลังปะมือกับคนหอก เดี๋ยวขึ้นไปหาตามหาแร่ข้างบนก่อน
อะไรหลักฟิสิกส์อีกแล้วอ่ะไม่เพนกวิน น่ารัก กอดหน่อยโอ้โหน้องไม่ร้องนะ
พี่ได้หินแปลกๆมา
อ๋อ ระวังนะไอหินแปลกๆมันจะมีแบบตัวพวกนี้แฝงตัวอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรพี่ฆ่าไปแหละ
เอ๊ะมันไร้หลักฟิสิกส์อ่ะ
ไอ้ ไรเราฟิสิกส์ ปึ๊บ ตอนนี้ต้องการแร่ทองแดงเพิ่ม โลภได้โลภตอนนี้โลภได้โลภ พี่เจอบล็อกสีเขียวๆ
อยู่ไหน
เฮ้ย หินมาราไคคืออะไร
เฮ้ยหินแปลกๆหินอะไรอ่ะเหมือนเป็นทองผสมเพชรเลย
สีเขียว พี่ได้หินมาราไคมา มันคือหินอะไร
หิน อะไรนะ
มาราไค โอ้ my god โอ้ my god
เป็นไงบ้างคะขุดคน
กำลังฆ่าแม่มดตาเดียว
พอหมดไหมเหรอ ผมปิดน้ำหลักฟิสิกส์แล้วนะ โอ้มันยัง
เป็นน้ำน้ำหลักฟิสิกส์มันมีด้วย
มันไร้หลักฟิสิกส์อ่ะ มันก็ยังไร้ไร้ไร้หลักฟิสิกส์อยู่ดี หินหมดแล้วเหรอ
เอียวเอียวเอียวพา
ไม่มีหินแล้วอ่ะ
เดินทางต่อไปข้างหน้า สู่วันพรุ่งนี้
ในตัวฉันมีอะไรบ้างเนี่ย
สู่วันพรุ่งนี้
ในกล่องมีอาหารอยู่นะ
หรือพี่มีขนมปังก้อนหนึ่ง
ฉันให้ไปนี่นะ
หินมาลาไค เก็บมาอีกหนึ่ง
ผมให้ไปน่ะ
พี่มีหินมาลาไคสองก้อนแล้วเนี่ย
ไอ้อะไรนะ
เฮ้ยพี่
ไอ้ฟักทองอะ
พี่เจอถ้ำใหญ่
พี่ผมมีของจะให้
อะไร
มาที่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเจอแร่ดีๆ ตอนนี้กำลังเห่อ
ระหว่างรอพี่ผมมาจัดของในตัว
ยี่หินแปลกๆเอาไปทำของแปลกๆนั่นเลยเก็บไปให้เยอะๆจำทางกลับไม่ได้อะ
เดินตามตัวเขียวมาสิ ไหนวะ จุดส่วนไหนของโลกไม่เห็นชื่อพี่เลย นั่นไง เราเดินหาอยู่นิ่งๆไว้นะอยู่นิ่งไว้ แล้วไปแถวๆดินแดนหิมะนั่นไง แหม
กำลังขุดแร่แปลกๆ
ผมก็กินข้าวรอ
เวอร์เจอแร่ทองแดงอีกแล้วแบบนี้ต้อง skill
รู้ไหมนี่คือข้าวเช้าข้าวเช้าจะกินตอนเนี้ย นี่ไง
อินบะปะลาปะลาบะเรือดำน้ำ
อ่านไหมหรอ ฮะ
บ้าไม่มีอะไร เจอเรือดำน้ำพูดมาได้ไงวะ มีแต่แร่ที่น่าสนใจ
อันนอ โกหก เจ๊ออยโกหก
โกหกเรื่องอะไรเหรอ
ชื่อชื่อเจ๊ออยเหรอ
ใจนี่นี่
<laughs> อะไรก็ขานตอบเองอ่ะเจ๊ออย
ก็เรียกก็ต้องขันตอบอยู่แล้ว
โอ้
หงุดหงิด
เขาแต่เขาเข้าใจผิดกันหมดนะ
หงุดหงิด
เพนกวินน้องโอ้โอน่ารักโอ้น่ารักจังเลยหนูเพนกวิน
พันปืนน้อย
<laughs>
ไป
ฮะ
พี่ล่วงมาสูงมากๆขนาดเป็นถ้ำนะเนี่ย
ยินดีด้วยอ่ะไม่ตาย
เหมือนตรงนี้จะเป็นจุดที่สว่างที่สุด
โอ้ โอ้ โอ
โหว่าแล้วทำไมส้ว่างที่สุดลาวา ถ้าพี่ไม่ได้กลับไปทรัพย์สินทั้งหมดอย่าเอาไปของพี่
<laughs> ผมจะเอาเองอะ ทำไมอ่ะพี่ให้ผมแล้วขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรพี่มีสองดาวพี่ไม่ตายหรอก
ไม่เป็นไรพี่ตายสองรอบผมก็จะเป็นคนเอาของให้เองนะ
ไม่เป็นไรจากนั้นเดี๋ยวพี่ก็ไปเก็บดาวเพิ่ม กลับทางไหนวะเนี่ยหาทางกลับเดินไม่เจอ
เดินตามจุดเขียวมาก็ได้
ไม่พี่เดินตามไอ้รูปปีก
แกอุตส่าห์จะล่อไว้ค่ะ
เด็กเลว
อะไรผมเป็นเด็กอะไรผมโตแล้ว เสียงพี่โคตรแหลกเลย
บลัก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  ดูด้วยเนี่ยพี่ได้ถ่านมาเพียบเลย ทุยพี่ได้เหล็กถ่านบ้าอะไร
เหล็กพี่พี่มันทำไมผมพูดผิดแล้วมันไม่แตกสักทีผมรอชาติแล้วเนี่ย ผมว่าเน็ตต้องเจ้าของเซิร์ฟเวอร์แล้วแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เน็ตเจ้าของเซิร์ฟเวอร์
ไม่ใช่
น่ะเสียงแหลกเลยเมื่อกี้ ยังมาปฏิเสธ
เน็ตใครกันแน่เน็ตใครกันแน่
เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ครับหลบดิ
วันนี้มาทำอะไรเนี่ยเป้าหมายคือ
บอกให้หลบ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
เป้าหมายคือสร้างไอไอทางขึ้นนี้เสร็จ แค่นั้นแหละ
เฮ้ย
เข้าบันไดได้แล้ว
พี่มีของมาโชว์
อ๋อนี่ไงของที่ผมจะให้พี่พี่มาแล้วเนี่ยเอา
เนี่ยพี่มีของมาโชว์ ตั้งไหนเดีย ตั้ง พี่รู้แล้วจะตั้งตรงไหน
ไหนอะ
นี่เลย เฮ้ยคราวนี้พี่ก็สามารถ
อะไร
เผาไอ้นี่ได้สินะลองแบ่งถ่านมาจากไอ้นี่สักหน่อย
ไม่รู้เพราะผมไม่เคย พี่อ่ะผมให้ผมโยนเข้าไปแล้ว
ให้อะไรมา
ผมให้พี่
อะไรอะ ดอกไม้สีแดง นี่
ใครจะคุยด้วย
มีของประโชว์อีกแล้ว อันนี้เอาไว้ทำอะไรได้วะเนี่ย หินมาลาไค ลองไปดูที่โต๊ะช่างฝีมือ หินมาลาไคเอาไว้ใช้ทำอะไร ลองดูซิ ประโยชน์ของหินมาลาไค มันดูตรงไหนได้ เอาไปเผาได้ปะ เอ้า เตาอันนี้ไม่ได้ใช้เผาเหล็กอันนี้หรอกเหรอ
เน็ตกาก กากกว่าเมื่อวานอีก
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เน็ตพี่กากกว่าเมื่อวานอีกลูกตัวเปล่า
ละปะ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 
โอ้ กากแบบขั้นสุดยอด
ปะนัมปะนัมปัมพี่ยังได้ยินเสียง ปกติอยู่เลยนะ
แต่ ทำไมผมรู้สึกว่าเซิร์ฟพี่มัน lag มาก
เน็ตท่านนั่นแหละ
ไม่ใช่เน็ตผม
เอ้าพี่ยังได้ยิน
ใน บีอาร์ ผมยังเล่นลื่นอยู่เลยตอนเนี้ย
เนี่ย เวลาเองพูดพี่ก็ยังได้ยินปกติอยู่เลยนะ
เออ อือหือ อ่าฮ่าตีใครไม่ใช่มอนนะ ไม่ใช่มอนเตอร์แล้วหน่อย
หน้าตาคล้ายๆอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
สักหมัดปะ
แต่งพอยัง
จะตัดออกแล้วไอ้เมื่อกี้ ไม่พอ
คนอะไร
ยังแรงไม่พอมัน มันมีแรงกว่านี้ มันเป็นคำที่ทุกคนแบบน่าจะบอกว่าเออมันก็เฉยๆแต่ทำไมสำหรับผมมันรู้เจ็บ
เด็กดื้อด้าน
ไม่ อันนั้นชินแล้ว
นางเด็กบ้า
มันก็พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอคำนั้นอ่ะ
ด่าคุณไม่เป็น
ใช่ไหม ใช่ไหมคะพี่พี่พูดไปแล้วใช่ไหมคะ อย่า
<laughs> ถึงจะด่าไม่เป็นหรือจะทำทำอะไรด้วยการพูดจาไม่เป็นก็ทำด้วยการกระทำแล้วกัน
ไม่ต้องเลย เป็นปัญหา
เออมีปัญหา อู้หู
ครับ ครับประตูให้หน่อย
ครับประตูเหรอประตู
สองอัน บาท
อืมได้แล้วสองอัน ตกอยู่ที่พื้น
แหม ทำเหมือนตัวว่าง ไหน
เก็บมาแล้ว
เก็บประตูได้หนึ่งบาท
ก็อย่าเบียด <laughs> ทางโอ้ย <laughs> ช่องแค่นี้ก็ยังจะเบียดกัน เออเอาปูอัดเปล่า
ฉลับแมว
<laughs> มีปูอัดให้กิน
อีกหนึ่งบานโอ้มอนเตอร์จ้องหน้าจ้องตากับฉัน
อีกหนึ่งบานอยู่ในตัวเปล่า
<laughs> ทุบให้หน่อยดิ
พี่นอนละ
อย่าเพิ่งนอนมาทุบให้ก่อน
ชุบป้าอะไร
ทุบอะมาทุบก่อนลุกมา
ลุกไปได้เอาบักอะไรวะเนี่ย
เดินค้างอยู่ที่เดิม
ก้าพี่นอนอยู่นิ่งๆทำอะไรไม่ได้ ปะละปะละปะละปะ
เน็ตกาก
เออ นอนไปเลย
ป๊อปนอนแล้วอะ
<laughs> อะไรวะเนี่ยบักตอนนอน
เช้าแล้วสัญญาว่าจะไปทุบให้
เนี่ยพี่ได้ของไอ้เนี่ยมา สงสัยมากเลยว่ามันคืออะไรแบบนี้ต้องลอง
นั่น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 
พับพับ
นั่นนั่นนะ
ทำอะไรได้มั้งเนี่ย
ขึ้นไปดูดิผมวางประตูยังไง
อ่ะ <laughs> เนี่ยพี่ได้หินอะไรแปลกๆมาด้วย รูน รูนประสิทธิภาพ คือรูน
ทุบประตูให้หน่อยแล้ววางให้ด้วย
ปลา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  ททททงทง พัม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 
ทุบประตูให้หน่อย
พัม ปั๊บนะ
เจ้าของห้องเน็ตกากครับ
อืม จะฆ่าแก อะไรต้องการอะไรเจ้าของห้องเน็ตกากมาแล้ว
แต่มันทุบอะไรไม่ได้เลยเจ้าของห้องเจ้าของเซิร์ฟ
เจ้าของห้องเน็ตกากมาแล้ว
เจ้าของเซิร์ฟ
ฮีโร่
ผมเห็นเจ้าของเซิร์ฟค้างอยู่ตรงนู้นน่ะ
วางประตูแล้ว
แต่เหี้ยผมค้างเหรอ
ใช่
กับเมนูหลักแบบ
กับเมนูหลักกับเมนูหลักกับเมนูหลัก
รถ เมื่อกี้จะหลุด MINIWORLD